รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Why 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 ความสุขมันหายไปตั้งแต่ตอนไหน สุขอยู่หนใดความงดงามอยู่ที่ใดมันซ่อนอยู่ที่ใคร ซ่อนอยู่ที่ใคร
สนับสนุนโดย ใหม่กานิเย่ซากุระไวท์เซรั่มครีม เพื่อผิวขาวกระจ่างใสอมชมพู รูขุมขนกระชับ
อยากมี moment แบบนี้มั้งวะไปปาร์ตี้มันๆนะ เจอสาว
อาทิตย์หน้ามีอยู่งานหนึ่งจัดริมทะเล ถ้าพวกมึงสองคนไปได้ชัวร์
แล้วพวกเราต้องทำยังไงถึงให้ได้บัตรนะพี่
ๆมีวิธีไหมพี่
เรื่องบัตรมึงอย่าเพิ่งไม่สน แต่ว่าถ้ามึงไปอ่ะ มึงได้แน่นอน มึงได้แน่นอนได้ชัวร์
กูว่าเราต้องหาวิธีของเราเองแล้วอ่ะ
ว่าเลย
ตอนนี้ผมเหลือตั๋วสองใบ มาได้เลย ชั้น สามสิบแปด จี เอ็ม Grammy Page ของเรามาเจอแล้วก็รับบัตร
ทันไหมเนี่ย เร็วดีเอ็ม
เออ ไม่ต้องห่วงได้ชัวร์
ผมผมขอจอบแป๊บหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้น้องไม่ได้
โคตรช้าเลยว่ะ
และแล้วเราก็ได้ผู้โชคดีแล้ว ผิดหวังมากนะ กูมีทางออก ดีใจดิโหยิ้มแย้มเลย
กูไม่ได้ฝันไปใช่ไหมเอ็ม ไม่เว้ย
แล้วกูจะบอกมีนยังไงวะ
มึงก็พูดความจริงไปนั่นแหละ
เอ็มกลัวโกหกเหอะ
ฮัลโหล
คืนนี้เราไปถ่ายงานกับเอ็มที่สระบุรีนะ
หรอ
เออตัวเองไม่ต้องเป็นห่วงนะ อิงอิงไปด้วย
อ้าวอิงไปด้วยเหรอ เออ โอเค งั้นก็ไปดีๆนะ
เรียบร้อย ไปเว้ยไปคนเดียวคนเดิมเพิ่มเติมคือไปเที่ยวทะเล
ไอเรื่องทั้งหมดเนี่ย มันก็เริ่มต้นตั้งแต่ที่เราสตาร์ทรถไปคอนเสิร์ตละ
เดี๋ยว ไม่ใช่ตั้งแต่ได้บัตรเหรอวะ
โอ้โหถ้ามึงจะเริ่มอย่างนั้นนะ กูว่าตั้งแต่ที่เรารู้จักไอพี่ตั้มแล้วล่ะ
อืม มีเหตุผลนี่คือหลังจากที่เราได้บัตรคอนเสิร์ตเนี่ยมาจากพี่ตั้มแล้ว
ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วพี่ตั้มอ่ะแกไปเอาบัตรมาจากไหน
อืม
มึงอยากรู้ไหม
กูไม่บอกแต่กูมีวิธี น้อง ขอหน่อย เจอกัน
เจอกันพี่
เออพี่กาแฟผมพี่ กูช่างมันเถอะ
ไปแล้วเว้ย
เล่
จัดไปครับผม พี่แหลมพอพี่แหลมครับผมรอผมอยู่
ใจเย็นมึงได้เจอแน่พี่แหลมเนี่ย กูว่าเราหาเพลงมากระตุ้นอารมณ์มันหน่อยดีกว่า
มันมันมาถ้าคุณขอมาดีเจจัดให้
จัดไปครับ
แป๊บหนึ่ง
เปิดมาเปิดมา
เพลงหน่อยเว้ย เฮ้ยไปแล้วเว้ย
มาเลย
จัดไปครับผม อ่ะมาดิ
ใครบางคนเคยบอกว่ารักฉันมากมายแต่พอนานไปทำไมจากรักกลายเป็นเกลียด
สวัสดีครับน้องสาว
อ้าว
รู้จักพี่เป้งกับพี่เอ็มไหมครับ
ไอ้ เขาตอบกลับมาว่า
ไม่รู้จักว่ะ
ก็มีเงินทอง
แต่ว่าเขาตอบว่า ไม่รู้จักค่ะ
เราก็ต้องบอกว่างั้นมารู้จักกันเถอะ
ไอ้
Why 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 ความสุขมันหายไปตั้งแต่ตอนไหน
แค่คุยกันเนี่ยพี่ว่าคงรู้จักกันไม่ได้ลึกซึ้งอะเนาะ เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราไปหาที่เงียบๆคุยกันให้เข้าใจกันมากขึ้นดีกว่า
ดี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 
ซ่อนอยู่ที่ใด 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 สุขที่ตามหาอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใคร สุขที่ตามหาอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใคร
เฮ้ย ไอเอ็ม มึงว่าถ้าเราไปถึงแล้วเนี่ย อ่ะจริงนะเว้ย
อ่า
ถ้าเราเข้าไปในงานแล้วอ่ะเราจะได้อย่างที่พี่ตั้มเขาบอกปะวะ
กูว่ามันต้องมีแบบว่าชาวต่างชาติอย่างที่พี่ตั้มบอกแน่นอนเว้ย ญี่ปุ่นญี่ปุ่นมีไหมพี่
มึงให้พี่ มีหมดทุกอย่างอ่ะ
เกาหลีเกาหลี
มีหมด
ไต้หวันน่ะ
มีครบหมดทุกอย่างนี่มึงจะไปล่าอาณานิคมกันไงจะไปก่อตั้งประเทศใหม่เหรอวะ
อืม
ส่วนได้ไม่ได้อะมันอยู่ที่ฝีมือของพวกเราอ่ะ
อ๋อถ้าเรื่องฝีมือไม่ต้องเป็นห่วงกูเลยนะจริงๆไม่ได้แน่นอนเลย
ทำไมวะ อ้าวต้องได้ดิ
กูไม่มั่นใจอ่ะ
โอ้โหพี่ตั้มเขาบอกแล้วว่ายังไงพวกเราต้องได้
ถ้ามึงพวกมึงไปกันน่ะ ยังไงมึงก็ได้มึงได้ชัวชัวร์มึงจะเอาประเทศอะไรมึงก็ได้
เราก็ต้องได้เว้ยมั่นใจในตัวเองหน่อยดิวะ
จริงๆ เนี่ยกูหลับตานะกูเห็นภาพมึงวิ่งมาแล้ว วิ่งเล่นกันแล้ววิ่งเล่นอยู่ริมทะเลโอ้โหหน้าไอ้เป้งไอ้เป้งอ่ะไอ้เป้ง ไอ้เป้งไม่ชวนไอ้เอ็มเลยเนี่ยกูหลับตากูเห็นภาพทุกอย่าง
คือกูอยาก go inter เว้ย
เออ
แต่กูพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นนี่กูทำไงวะ
เออเอานะเอานะกูพอพูดได้นิดนิดหน่อยหน่อยแต่ก็ไม่ค่อยได้หรอกเราก็ถูๆไถๆกันไปเน้นภาษากายเน้นภาษากาย
อ่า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 
เออต้องได้บ้างแหละ
คือเราเราต้องส่งความรู้สึกจากข้างในเราไปเว้ย
ใช่เราต้องจ้องตาเขาเว้ย
ขอโทษนะครับ แป้งเอ็มอ่ะ มันนี่แหละครับผม
ไหนวะไอเอ็ม
ช่วยกูมองหน่อยดิตรงไหนว่างวะ
กูก็ช่วยมึงอยู่เนี่ยมึงเห็นกูไม่ช่วยเหรอ
เฮ้ยตรงนู้นได้ปะ
เออเออลองมาดูดิ
ลองวนไปดูนะ
จะมีปะวะ
ต้องมีดิ แต่รถโคตรเยอะเลยว่ะ
หาไม่เจอว่ะเอ็ม
เฮ้ยกูเจอละ
เฮ้ยไหน
นั่นๆได้ได้ได้รีบไปรีบไปรีบไป
ไปดิไปดิ
เว้ย ฮะ
ไปเว้ยเอ็มไป
เฮ้ยเป้งนี่ เรื่อง
ไหนอะ
นี่
สาวสาว สาวสาวอยู่ไหนจ๊ะ
ถึงแล้วเว้ย
ถึงจริง เอ็มคนนั้นเขาเด็ดเลยวะ
เออเดี๋ยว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 ไอ้เป้ง
ฮะ
มึงจะรีบไปไหน
เอ้า
บัตรมึงอยู่ไหน
อยู่นี่ครับผม
พร้อมยัง
อ้าวทำไมไม่พร้อมอะฮะ เราถึงแล้วไงเนี่ยความสุขเราเอ็ม
ใจเย็นมึงไม่ต้องปากสั่น ตรงเนี้ยไม่ใช่ความสุขมึงเว้ย ความสุขอยู่ข้างในเว้ย
สนับสนุนโดย ใหม่กานิเย่ซากุระไวท์เซรั่มครีม เพื่อผิวขาวกระจ่างใสอมชมพู รูขุมขนกระชับ
เข้ามาดีกว่า ไป อย่ารอช้า เฮ้ย เฮ้ย
โคตรน่ารักอ่ะ
เอ็ม มีนเอาไงดีวะ เราไปหาพี่ตั้มหน่อยดีป่ะ
เออ ไปดิ
สุขอยู่หนใดความงดงามอยู่ที่ใดมันซ่อนอยู่ที่ใคร ซ่อนอยู่ที่ใคร ใครบางคนเคยบอกว่ารักฉันมากมายแต่พอนานไปทำไมจากรักกลายเป็นเกลียดก็เป็นคนดีก็เป็นคนมีความฝันแล้วทำไมคนอย่างฉันถึงไม่มีใครสนใจก็มีเงินทองก็มีรถเก๋งคันใหญ่ๆแต่ภายในใจทำไมไม่เห็นมีคำตอบ Why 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 ความสุขมันหายไปตั้งแต่ตอนไหน สุขอยู่หนใดความงดงามอยู่ที่ใดมันซ่อนอยู่ที่ใคร ซ่อนอยู่ที่ใคร ชีวิตที่ต้องการสิ่งที่ใจเราต้องการมันซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด